สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นการรีวิวแบบกากๆตามเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมารีวิวงาน ยี่สิบสอง เซน ยี่สิบสอง เซนนะ เป็นบุโซ สองตัวเลย แต่ว่าตัวหนึ่งซื้อแบบตั้งใจ อีกตัวหนึ่งซื้อแบบไม่ตั้งใจ คือไปเจอตัวคือโคเซ โคเซ โคเซนี่แหละ เป็นหัวหน้าบุโซ แต่ว่ามองผิดนึกว่าเป็นแบบปั้นที่เราอยากได้ ไปเอาปั้นเก่ามาซะงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารีวิวดูก่อนละกันเนาะ ไป <coughs> ก็คือว่าซื้อรุ่นหนึ่งบุโซเป็นต้นกำเนิดบุโซเลยนะ ชื่อซูซูกิ ซูซูกิสวิฟต์ ไม่ใช่ ซูซูกิเคโซ ชื่อแม่งญี่ปุ่นนี่แม่งแบบเดี๋ยวเคโซ โซเคโคเซ อะไรก็ไม่รู้ แต่โคเซ ทาเคดะโคเซเนี่ยเป็นหัวหน้าบุโซรุ่นที่ห้านะ แต่ซูซูกิเคโซ เคโซ ใช่วะ เคโซ เออ เคโซ เป็นรุ่นที่หนึ่ง ทำไมชื่อมันต้องคล้ายๆกันเลยวะ นักเขียนก็เนาะ เขียนมาชื่อคล้ายๆกันแต่ละตัว มา เรามาแกะกล่องก่อนเลย แต่ว่าโคเซรุ่นห้าเนี่ย ผมว่าผมกะจะไม่ไม่อะไรวะ ไม่ ไม่กรีด เพื่อจะเอาไปขายดีกว่านะ คิดว่าน่าจะต้องขายแหละ เพราะว่าเป็นปั้นที่เราไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ นี่ อ่า อันนี้เป็น อ่า โคเซก่อน โคเซใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ ใช่ ทาเคดะโคเซ เป็นปั้นที่เราไม่ชอบนะ แต่ว่าคือเรามองผิดไง ปั้นมันคล้ายๆกัน มันเป็นปั้นเก่า ปั้นรุ่น รุ่น รุ่นแรกๆอะเนาะ แต่เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ ว่าจะเก็บไว้ไหม แต่จุดประสงค์ผมไม่ได้อยากได้ปั้นนี้ แต่ผมก็ซื้อมาแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไร มันได้ราคามาที่ไม่แพงมากด้วยแหละ ผมใส่ราคาไปเล่นๆน่ะ รู้สึกได้เฉย ก็งงเหมือนกัน นี่ โคเซ เห็นไหม นี่ ก็ ยังไม่กรีดนอนนี้ เก็บไว้ก่อน แต่ผมว่างานมันก็ถือว่าโอเคเลยนะ อืม หน้ามันก็เท่อยู่ เดี๋ยวค่อยกลับกล้องดูให้ทีเดียวนะ โอเคแล้วเดี๋ยวไปรุ่นหนึ่งต่อ กล่องมาก็ธรรมดาเพราะว่าส่วนใหญ่ ในการที่ ปรับกล้องนิดนึง เนาะ อืม โอ้ รุ่นหนึ่งมาแล้ว นี่ สิ่งที่ผมใฝ่ฝันก็คือ ต้องเปิดประเดิมด้วย หัวหน้าบุโซทุกรุ่น นะ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง บุโซเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ชอบแหละ เพราะว่ามันเป็นพันธมิตรกับซูซูรันมากที่สุดละ แทบทุกรุ่นเลย อาจจะมีบางรุ่นก็มีตีกันบ้างแหละ แล้วมันก็มีพวกรุ่นแรกๆรุ่นสองรุ่นสามอะเนาะ ถ้าคนที่เคยอ่าน นี่ รุ่นหนึ่ง สวยนะ ผู้ก่อตั้งบุโซเซนเซน นี่ สวยไหม เท่เลยนะ ข้างหลังก็ เออ เรามากรีดกันนะครับ ได้ อันนี้กรีดยังไงดีเอ่ย จะเก็บไหม นี่ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันก็มี หลายงานเหมือนกันนะ อันเนี้ยมันมีแบบมัดผมก็มีก็สวยเหมือนกันนะ อนาคตผมก็ไม่รู้ว่าผมจะขายหรือเปล่า ผมก็ขอกรีดแบบปานีตก่อนแล้วกันนะ
อืม เขาบอกว่าการกรีดแพ็คให้กรีดรูปตัวยู ตัวยูแบบตรงๆเลย ตรงนี้ยังโค้งหน่อยอยู่ ไม่เมานะวันนี้ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่ ก็ถือพอประมาณนี้
อืมกล่องไม่แตกนะ กล่องมันเป็น ไม่เหมือนตัวไหนที่ผมกรีดแล้วกล่องแม่งแบบป๊อกเลย คือกล่องมันเหลืองไง เข้าใจแหละ ว่างานใน พวกนี้มันนานแล้ว บอกโรงงานโรงงานโดนน้ำท่วมไม่รู้โดนน้ำท่วมจริงหรือเปล่า เห็นงานก็มีมาเรื่อยๆเลย ไม่รู้มาจากไหน ของปลอมก็ไม่น่าใช่ ไม่มีใครทำของปลอมขนาดนี้หรอก เนาะ แต่ว่ามันก็มาในสภาพที่แบบว่ามันเก็บมานานแล้ว อืม ได้นะ เราเนี่ย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวออกแค่ตัวดีกว่า ก็นะ วางตัววางก่อนตัววางก่อน มาดูฐาน ฐานจริงๆอ่ะ ตั้งแต่ซื้อมานะ ถ้าใครที่แนะนำแบบว่าอย่าเอาใส่ตู้โชว์ ตู้โชว์ ตอนนี้มันมีตู้โชว์ คือที่เขาคิดกันคือตู้โชว์อินเด็กกับอีเกียมันจะเป็นเหมือนกันเลย รูปทรงยาวๆ เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย เป็นยาวๆ คือบ้านนิยมสุด ถ้าใส่ตู้พวกเนี้ย อย่าเอาฐานใส่ ถ้าซื้อชั้นอะคริลิกมาวางเป็นขั้นบันไดอะ ฐานพวกนี้มันวางอะ มันวางไม่ได้ มันเต็ม เนี่ย มันใหญ่ ส่วนใหญ่ผมซื้อมาผมก็ไม่ได้ใช้ฐานหรอก ฐานก็ยังอยู่ในห้องเก็บของเลย ไม่ค่อยได้ใช้ ว่าจะขายอยู่เหมือนกัน โอเค ก็ นี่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  มันมีหลายชุดเลย รุ่นหนึ่ง มันมีหลายเสื้อ มันมีหลายแบบเนี่ย ผมก็ จัดมาแบบ ตั้งใจจะซื้อเนาะ อืม อ่า อันนี้คือ เขาตั้งใจทำหรือเปล่าวะ เห็นเกงไหม สีกางเกงยีนซีดนี่คือตั้งใจทำหรือเปล่า มันก็งานมือหนึ่งนะ อันนี้ใครช่วยรู้ช่วยตอบหน่อยนะว่ามันคืองานตำหนิจากโรงงานหรือว่ายังไง กางเกงสีแบบถลอกถลอก นี่แกะแกะเพิ่งแกะกรีดเองเลยเนี่ย เฮ้ย แปลกว่ะ นี่คืองงนะ ไม่เคยเจอ อันนี้ก็ไม่เจอ ไม่เคยเจอเลยนะว่า เฮ้ย ทำไมกรีดมาแล้วกางเกงมันถลอกอะ หรือว่าบุโซเห็น เห็นคนลงขายหลายคนแล้วว่า แบบกางเกงมันต้องแบบว่าเหมือนแบบถลอกถลอกอะ เหมือนแบบ มันเป็นเพราะตั้งใจให้มันเป็นเหมือนยีนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ จากการจับเช็ดเช็ดถูถูดู มันก็ไม่ออกอะ มันเหมือนแบบว่าเหมือนตั้งใจให้ขาดอะ ผมว่าน่าใช่นะ เพราะว่า ดูจากรอย รอยขาดตรงเนี้ย มันเป็นกางเกงที่ขาดนะ เออ ก็ทำมาโอเคนะ กระเป๋ามีรูปดาวแหวน ไปเดี๋ยวเราไปกลับกล้องให้ดู บ้าน มาผมก็ ยังอยู่ในกล่องนะ ผมก็ยังไม่ได้แกะ แต่ดูจากข้างในแล้วก็ใหม่อยู่นะ มีรอยกากเพชรอะไรต่ออะไร ทำให้ โมเดลนี้เงาขึ้นนะ นี่ ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาใส่ สตูดิโอให้ดูนะ เพราะมันใส่ไม่ได้ แต่ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลย เนี่ย ฝุ่น เขาน่าจะเนี่ยแหละ งาน งาน งานที่โรงงานปิดไปแล้ว เขาจะเก็บไว้นานไง เก็บไว้นานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ไหนไม่ค่อยได้ ไม่ได้กางสตูแล้ว งั้นเดี๋ยวผมเอานี้มาดูเลยดีกว่า นี่ สวยงามนะ นี่ นี่สวยงาม เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ากางเกงอ่ะมันเป็นรอยอย่างเงี้ย น่าจะเขาน่าจะตั้งใจหรือว่าเป็นตำหนิไม่รู้นะ แต่ผมว่าน่าจะตั้งใจแหละ เพราะว่าดูจากรอยขาดตรงนี้มันก็ขาวๆอะนะ เออ มันตั้งใจแหละ ผมว่านะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีหน่อยสาวกบูโซ เนี่ยนะ ผมว่าน่าตั้งใจนะ นี่ นะ ก็โอเคนะ งาน ถือว่าใช้ได้เลยครับ ผมชอบนะ งานเก็บรายละเอียดได้ดี มาปิดแฟลชก่อน ลองดูแบบไม่มีแฟลชนะ นี่ นี่ เสื้อสวยนะ บุหรี่ โอ้ บุหรี่ ต้องเก็บรักษาดีๆ ส่วนใหญ่คนที่ขายมือสองบุหรี่ชอบหายหลุดออกจากมือ ถือว่าโอเคเลยครับ อืม ผมไม่ได้ตั้งนะ พอดีผมตั้ง ตั้งไว้บนเบาะเก้าอี้ <laughs> พอดีปลั๊กมันสั้นวันนี้ นี่ โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกัน โอ้โอเค รุ่นหนึ่ง ถือว่า คู่สร้างบูโซเลยนะครับผม สวยงาม อืม ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้ สวยงามเลย สวยงาม อืม ไป ช่วย มาแล้ว อ่า งาน โอ้ โฮเซ โฮเซเปิ้ลนี้เราไม่ได้อยากได้นายมาเลยนะเนี่ย ฮะ แต่ได้มาในราคาที่ดีไง คือแบบไม่ตั้งใจที่จะได้ด้วย แต่ก็เดี๋ยวน่าจะ ลังเลห้าสิบห้าสิบมันก็เสียดายนะ มันก็สวยแหละ แล้วได้ราคามาที่แบบ อื้อหือ งง งง ยังงงอยู่เลยว่าได้มาได้ไง คือมาจากแม่ค้าเดียวกันแหละ แต่คือแบบว่า เราก็ซื้อเนี้ยมันก็แบบ ส่งเหมาเหมาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบเฮ้ยลองสักตัวเล่นๆเลย ผมไปเห็นมาผ่านๆผมก็กดไป บอกราคาไม่ได้ บอกราคาไม่ได้ ผมกดราคาไปที่ถูกอยู่ แล้วได้มาเฉย เดี๋ยว ค่อยว่ากัน เพราะผมก็เล็งโฮเซปั้นอื่นไว้อยู่ โอเค รอบหน้าผมจะรีวิวตัวไหนก็น่าจะเป็นบุโซอีกแหละ ดูทรงละ เนอะ เออ มันมีงานเดี๋ยว ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือน สิ้นเดือนน่าจะ มีงานมาใหม่งานที่ผมตามหา อยากรู้งานอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชม แต่คลิปต่อไปเนี่ยมันจะมีงาน งานแปลกๆมาอยู่คลิปต่อไปเดี๋ยวรอติดตามอีพีหน้านะ จะมีงานแปลกๆมาอยู่ เป็นหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นด้วยก็ได้ แต่ไม่บอกว่าคืองานอะไรนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ม